แอร์เคลื่อนที่ ที ซี แอล นะครับผมก็เวลาเปิดแล้วผ่านไปประมาณสัก ห้า นาที สิบ นาทีแล้วคอมแอร์มันดับแล้วลมดับไปด้วยนะครับ ดับไปทุกอย่างเลยเกิดจากอะไรตัวคลิปนี้มาอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งผมก็เคยอธิบายไว้แล้วนะ คลิปไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน ก็คืออาการเนี้ย มันจะมีในเฉพาะของแอร์เคลื่อนที่ ที ซี แอล ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่แบบไหน แบบ แบบนี้ เนี่ยที่มันมีคอยล์เย็นแยกออกมาแบบนี้ด้วยครับผม คอยล์เย็นมันจะอ้อมแบบเนี้ยคล้ายๆของ Hisense เลยคอยคอยล์เย็นมันจะอ้อม ตัวนี้คือทาง ที ซี แอล เขาจะใส่ระบบตัวนี้มานะครับ เวลาเราเปิดเครื่องตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบแปด องศา พอสมมุติว่าเซนเซอร์มันจะมีเซนเซอร์ตัวหนึ่งอ่ะมันจะจับความเย็นได้ พอมันจับความเย็นได้ประมาณสัก ยี่สิบหก องศา แต่คืออุณหภูมิในห้องเราอ่ะ อ่ะเราเอาใหม่นะ ก็คืออย่างสมมติว่าเราตั้งไว้ ยี่สิบแปด องศา แล้วคราวนี้เซนเซอร์มันจับได้ประมาณ ยี่สิบหก องศา แล้วมันก็จะตัดการทำงานออกไป บางครั้งก็จะมีแค่ลม แต่ผ่านไปประมาณสัก สาม นาทีแล้วลมก็จะดับปึ๊บออกไปเลย แบบนี้นะครับ คือเป็นระบบของแอร์เคลื่อนที่ ที ซี แอล ตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม คือเครื่องไม่ได้พังไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แค่มันใส่ระบบตัวนี้เข้ามาเฉยๆ ไอ้ตัวนี้คือผมเรียกมันว่าระบบกลัวคนหนาว กลัวเราหนาวนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันไม่ควรใส่มาจริงๆครับระบบนี้ มันทำให้เราเวลาคอมแอร์มันตัดการทำงานแล้วมันจะรู้สึกร้อน ขนาดสมมุติว่าแบบมีลมอยู่ก็ยังรู้รู้สึกร้อนได้นะครับผม วิธีแก้นะครับผมมีอยู่ประมาณสองวิธีหนึ่งเลยครับผมเอาพัดลมมาตั้งไว้ หาพัดลมสักตัวเล็กๆอ่ะเอามาเอามาเปิดใกล้ๆแอร์ตรงหน้าแอร์ก็ได้ หรือตรงไหนก็ได้ เปิดตั้งแล้วก็เปิดพัดลมตลอดเวลาที่เราเปิดแอร์นะครับผม ก็เปิดประมาณสักเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็แล้วแต่เราเลยก็เปิดตัวนี้ทิ้งไว้ เวลาคอมแอร์มันตัดการทำงานปุ๊บออกไป แล้วลมมันดับ พอลมมันดับเสร็จปุ๊บก็ยังมีพัดลมอีกตัวหนึ่งที่มันยังทำงานนะครับผม มันก็จะทำให้เราไม่รู้สึกร้อนก็จะนอนหลับได้สบาย ช่วงนี้ยิ่งเป็นอากาศหนาวด้วยเราก็ไม่ต้องการความเย็นมากเท่าไหร่ใช่ไหมอ่านั่นแหละก็คือมันจะดีมากครับผมเอาพัดลมมาตั้งไว้ อ่าแบบนี้เผื่อใครอยากตั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ในมุ้งนะครับผมเอาพัดลมมาตั้งไว้มันก็จะดูดมุ้งนิดนึงนะมุ้งก็จะยุบลงกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่าจากที่ผมเคยทดสอบมานะก็คือมุ้งแอร์ของเรามันก็จะยุบลง มานิดนึงประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่มุ้งยุบนะครับ ไม่มีผลอะไรมาก หรือวิธีที่สองปรับองศาเอาครับผม อย่างสมมุติว่าเราตั้งประมาณสัก ยี่สิบแปด องศาใช่ไหมครับอ่าเปิดมาแล้วลมมันดับคอมแอร์ดับประมาณนี้แล้วเครื่องดับไปเลย มันต้องรอประมาณ สิบห้า นาทีครับ มันจะกลับมาทำงานใหม่ แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจรอ ก็ทำวิธีนี้ดู ก็คือตั้งไว้ ยี่สิบแปด องศา ลองสังเกตดูว่าเวลาคอมแอร์มันตัดการทำงานอ่ะ มันจะมีลมออกมาหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีลมออกมา อ่ะทำการรอให้มัน เราก็จะรอให้มันกลับมาทำงานใหม่ แล้วก็ ปรับองศาครับผม ลดองศาลงมาครั้งละหนึ่งองศา อ่ะนะผมทำให้ดูนะ อ่ะยกตัวอย่างแบบนี้เลย อย่างสมมุติว่าเราเปิดไว้ประมาณ ยี่สิบแปด องศา แล้วคอมแอร์มันตัดแล้วลมดับไปด้วยใช่ไหมครับ วิธีทำนะครับผม ลดลงมา หนึ่ง องศา แล้วก็รออีกสักพักหนึ่งลองดูว่าเวลาคอมแอร์มันตัดการทำงานนะเครื่องมันดับไปด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดมันยังดับอีก ลดลงมาอีกครั้งละหนึ่งองศา แต่คือมันต้องใช้เวลานะ มันต้องรอสักพักเลย รอสักพักใหญ่ๆนั่นแหละ มันจะต้องรอแบบนานนิดนึงนะครับผม อ่ะ เมื่อคืนผมก็ลอง test มาประมาณสักหนึ่งคืนนะ คือลมไม่ดับนะครับผมของผมนะ ลมไม่ดับเป็นเพราะอะไร เพราะว่าผมก็เปิดอย่างนี้เลย แต่ว่าช่องอันเนี้ยผมอยากให้แนะนำว่าให้ตีโป่งขึ้นมานิดนึงอ่ะ ให้ตีโป่งมันอย่างนั้นอะหรือถ้าเกิดสูงแบบนี้ได้ก็น่าจะดีมากครับผม ผมก็จะ อันนี้มันอยู่ประมาณสองนิ้ว แต่ถ้าเกิดสูงกว่านี้ได้ก็น่าจะดีมาก คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิมันอยู่ฝั่งนี้ แนะนำว่าให้ทำแบบเนี้ยให้แบบเห็นปะผมทำเป็นช่องไว้ ก็คือมันก็จะดูดลมเข้ามา คืออยากให้ทำแบบนี้มากครับผม มันก็จะช่วยนิดนึง ไม่ได้ช่วยมาก ที่คอมแอร์ไม่ตัดการทำงานแล้วลมไม่ดับด้วย ช่วยได้นิดนึงครับผม แต่คือผมก็จะทำแบบประมาณนี้แหละ ก็คือลดครั้งละหนึ่งองศาลดเรื่อยๆจนกว่าคอมแอร์จะไม่ดับการทำงานนะครับผม ไม่ใช่คอมแอร์ดิ นอกจากเอ้ยไม่ใช่ดิ อ่า ลดลงมาเรื่อยๆจนกว่าลมจะไม่ดับนะครับผม ตอนนี้คือคอมแอร์ผมตัดแล้วนะ ไม่มีความเย็นเลย คือมีแค่ลมออกมา แล้วก็จะเป็นลมเบาด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับยี่ห้อนี้ลมก็จะแรงนิดนึงเวลาคอมแอร์ตัดการทำงาน คือเป็นลมแรง แต่ยี่ห้อนี้พอตัดการทำงานเสร็จปุ๊บลมก็จะเบา พอลมเบาเสร็จปุ๊บเวลาคอมแอร์ทำงานปุ๊บลมแรงก็จะมา เออระบบกลัวเราหนาวไม่น่าใส่มาให้จริงๆ อ่ะเดี๋ยวลองยิงให้ดู ยี่สิบหกองศา อยู่ประมาณยี่สิบเอ็ด คือมันมีแค่ลมตอนเนี้ย มันไม่ได้มีความเย็นออกมา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าปกติมันต้องออกมาประมาณสิบเอ็ดองศาสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้าองศาครับ ความเย็นที่มันจะออกมาเวลาคอมแอร์ทำงานนะ ถ้าเกิดเราวัดอย่างนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ปล่อยมันตัดไปละ แต่เมื่อคืนก็ยังไม่เจอปัญหานะ ผมตั้งเมื่อคืนไว้ประมาณยี่สิบสี่องศายี่สิบห้าองศา คือแต่ละพื้นที่อะความเย็นมันไม่เท่ากันครับ ความเย็นอันนี้คือความเย็นอะไร ความเย็นนอกมุ้ง ความเย็นนอกมุ้งมีผลนะครับ ทำให้แอร์มันแบบตัดการทำงานอะไรพวกเนี้ย คือมันมีผลมากๆ ตอนนี้ของผมก็อากาศค่อนข้างเย็นนิดนึงเมื่อคืนผมก็ตั้งไปเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาประมาณนี้ครับผม มันก็จะตัดประมาณทุกๆ สามถึงห้า นาทีประมาณนี้นะ แล้วมันก็จะช่วยประหยัดค่าไฟ อืม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคอมแอร์มันตัดการทำงานแล้วลมดับไปด้วยนะ คือเครื่องไม่ได้พังไม่ได้อะไรนะครับผม มันเป็นเครื่องยังปกติดีนะครับ แค่เขาใส่มาเฉยๆระบบนี้ ผมไม่อยากได้มากๆเลยระบบนี้ <laughs> แต่ก็วิธีแก้ก็ตามที่ผมบอกครับ ลองไปจัดการดูนะครับผม ซึ่งมันช่วยได้มากเลยนะ อ่าตามที่ผมบอกแต่ว่าใครที่แบบ ชอบความเย็นมากๆ หรือแบบไม่ต้องการประหยัดไฟ ก็เปิดที่ สิบแปด องศาได้เลยแค่นั้นจบเลยครับ ก็จะมีความเย็นออกมาตลอดเวลา เปิดได้กี่ชั่วโมงล่ะครับ ก็เปิดได้ไป ผมก็เปิดมาตั้งหลายชั่วโมงนะ <laughs> วันหนึ่งอะผมเปิดไม่ต่ำกว่าสิบกว่าชั่วโมงอะสิบชั่วโมงขึ้นอะเวลาผมเปิดแอร์เคลื่อนที่นะครับผม ทุกตัวทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยที่ผมเปิดอะ เวลาได้แอร์มานะผมก็จะเปิดประมาณนี้เพราะว่าผมเป็นคนชอบความเย็นนะครับ ก็จะเปิดอะไรแบบเย็นๆฉ่ำๆไป อืม ประมาณนี้ครับผม โอเคครับเผื่อแอร์ใครไม่เย็นหรือแบบไอ้ตัวเนี้ยก็แนะนำว่าให้ล้างแอร์หน่อยนะ ประมาณ ถ้าเกิดเราไม่ได้ล้างใหญ่นะครับผมไม่ล้างใหญ่คืออะไรก็ล้างแค่แผง ที่มันจะดึงแผงออกมาได้อะตรงข้างหลังคอยเย็นอะเอาตัวนั้นไปล้างก็ได้ประมาณเดือนละหนึ่งครั้งเดือนละสองครั้งก็แล้วแต่เราครับผม ลองไปเช็คกันดูว่าข้างหลังอ่ะมันมีฝุ่นหรือเปล่าถ้าเกิดมีฝุ่นก็ดึงออกไปล้างแค่นั้นก็จบเลย เนี่ยฝุ่นที่มันจะเกาะขึ้นอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยคือเราสามารถถอดแผงมันออกไปล้างได้นะครับมัน เป็นแค่ไอ้ตัวนั้นอะเขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกันเป็นรังผึ้งอะอ่าถอดมันออกไปล้างมันก็จะทำให้แอร์เราอะลมแรงขึ้นเย็นขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นอะอ่าเมื่อคืนผมก็ถอดของ ที ซี แอล ไปล้างแล้วแต่ของ Hisense ผมยังไม่ล้างอันนี้กี่เดือนไม่รู้เหมือนกัน อ่ะกลับมาทำความเย็นละ เนี่ยก็เป็นลมที่แรงออกมาเราจะลองยิงให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเครื่องมาทำงานอ่ะมันจะเย็นขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ตะกี้มันอยู่ยี่สิบเอ็ด แต่ต้องรอประมาณสัก ไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วมันก็จะเย็นฉ่ำมา ก็คือผมไม่ได้ใช้งานมานานๆนะครับ ผลปรากฏว่าแอร์ไม่เย็น คือมันไม่เย็นเหมือนแบบเราได้มาแรกๆอ่ะเหมือนแบบแกะกล่องออกมาแล้วมาเปิดคือแบบนั้นนะเย็นฉ่ำเลยแต่ตอนนี้แอร์ผมไม่ค่อยเย็นเลยโอ้โหไม่ได้ใช้เวลานานๆแต่ต้องสลับกัน ต้องสลับกันใช้ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเปิดหนึ่งครั้งอะไรประมาณเนี้ยต้องสลับกัน ไม่งั้นแอร์ผมพังแน่นอน หลายคนแบบได้แอร์มาแล้วแบบพังครับผมแอร์ไม่เย็นเอามาซื้อมาแล้วมาทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้งานไม่เย็น น้ำยาแอร์ตันเรียบร้อย ก็คือมันก็เย็นแหละแต่มันไม่ได้เย็นฉ่ำๆเหมือนแบบเราได้มาแรกๆโอเค เนี่ยเห็นไหมมันก็จะอุณหภูมิมันจะต้องอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบห้าองศาประมาณนั้นครับผม อืม อุณหภูมิก็จะความเย็นที่มันออกมาก็ต้องประมาณนี้คือเครื่องยังปกติดีอะไรประมาณนั้นครับผม แต่ต้องรอสักพักหนึ่งให้มันเย็นฉ่ำๆโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะแอร์ไม่ได้พังนะครับผมแอร์เคลื่อนที่คอมแอร์มันตันแล้วลมดับไปด้วยนะครับผมเฉพาะ ที ซี แอล นะไม่ได้พังไม่ได้อะไร แต่คือมันก็มี อีกแบบหนึ่งอ่ะคือ ของ ที ซี แอล อ่ะเดี๋ยวผมมาทำแยกให้ละกันว่าอาการไฟไม่พอเป็นยังไง คือบางคนได้แอร์มา บี ที ยู เยอะๆมาแล้วเอามาใช้งานอ่ะคือมันไม่ได้ครับผม ไฟไม่รองรับบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นอ่ะทำให้แอร์ไม่ทำงานมีแต่ลมออกมาประมาณนั้นนะเอาผมมาทดสอบแล้วเดี๋ยวผมอธิบายอีกคลิปแล้วกัน เพราะว่าคนเจอปัญหาเยอะมากตอนเลือกซื้อแอร์ก็ไปเอาแต่ บี ที ยู เยอะๆพอได้ บี ที ยู เยอะมาแล้วไฟก็ไม่พอกินไฟหนักกว่าเดิมอะไรประมาณนั้น ก็จะมาบ่นบอกว่าแอร์เคลื่อนที่มันไม่ประหยัดไฟเลยกินไฟสุดๆเพราะว่าเราเลือกขนาดแอร์ไม่ถูกนะครับผม <laughs> อะไรประมาณนั้นคือแบบเยอะมากเลยครับ เห็นท่านผู้ชมมาคอมเมนต์เยอะอยู่ประมาณนั้น โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็เราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าบายสวัสดีครับอ้อเผื่อใครอยากได้แอร์ก็อยู่ใต้คอมเมนต์มีนะครับ ไปจัดการได้เลย ถ้าผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็อาจจะมีพวกใน Lazada Shopee อะไรพวกนี้นะเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่ผมแปะไว้ให้นะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย